สวัสดีค่ะ ป้าด็อกเตอร์ค่ะ ดร Srimala Jatuporn นะคะ คลิปนี้เราจะพาเที่ยวสวนโมกุลและบ้านเรือค่ะ ออกจากกูมาร์กเราจะมุ่งหน้าไปที่สวนโมกุลกันนะคะ สวนโมกุลหรือที่เรียกว่า Moghal Gardens เป็นสวรรค์แห่งดอกไม้ค่ะ ประกอบด้วยสามสวนเล็กๆค่ะ คือนิชาบา ชัชมาชาฮี และก็ชาลิมา สร้างโดยจักรพรรดิอักบาค่ะในปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ในฤดูหนาวมีหิมะปกคลุมก็ว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ และมีต้นไม้ใหญ่ให้ได้เห็น ต้นที่มองเห็นอยู่นี้เป็นต้นไม้ใหญ่มีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปีค่ะ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ เลยได้มีโอกาสเห็นทุ่งทิวลิป ซึ่งปีหนึ่งจะมีเพียงครั้งเดียว คือช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม ทิวลิปกำลังบานสุดลูกหูลูกตา สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้จะไปที่บ้านเรือหรือเรือบ้านของเมืองศรีนาคา ซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคชเมียร์ ตั้งอยู่บนทะเลสาบดาว หรือที่เรียกว่าดาวเลคค่ะ ทะเลสาบกว้างใหญ่มากค่ะ สุดลูกหูลูกตานะคะ เบื้องหลังก็จะเป็นภูเขาสูง ล้อมรอบทะเลสาบแห่งนี้ค่ะ จะมีเรือของชาวบ้านมาขายดอกไม้ มองเห็นอยู่เป็นระยะระยะนะคะ Houseboat คือโรงแรมที่ตั้งอยู่บนเรือ เริ่มมีตั้งแต่อังกฤษมาปกครองค่ะ ตามกฎหมาย ชาวต่างด้าวครอบครองที่ดินไม่ได้ค่ะ ชาวอังกฤษเลยสร้างเรือเป็นที่พักแทน ตัวเรือเป็นไม้สนค่ะ คุณสมบัติพิเศษคือ แช่น้ำได้เป็นร้อยๆปีก็ไม่ผุพัง ปัจจุบันรัฐไม่ได้ให้สร้างเพิ่มค่ะ แต่ก็มีบ้านเรือให้บริการได้ถึง สามร้อยห้าสิบ ลำค่ะ มองไปที่ฝั่งนะคะ ที่ริมถนนก็จะมีท่าเรือเป็นสิบๆท่าเลยค่ะ พายไปยังบ้านเรือ ลำลำหนึ่งก็จะนั่งได้ประมาณ หก คนค่ะ ภายในเรือสวยงามมากๆค่ะ เรือใหญ่นะคะ จะสวยงามมากๆเลย เรือเล็กก็จะรับแขกได้ หรือรับผู้โดยสารได้ประมาณ หก คนค่ะ ก็จะมีเรือชาวบ้านขายดอกไม้ ล่องผ่านไปมานะคะ
And uh, excuse me, I let me start the video first, okay? Excuse me, here we are in Kashmir, in Srinagar. I am with the four students, four lovely students from uh, the school name, please. Saint Saint Xavier House. Um, her name? Look at the video. Mister Shabir.
Yes. Bisma Saima.
And uh, what grade are you in?
Nine.
Nine.
Have you been uh, to Thailand?
No.
No. Have you been any to any countries except for Srinagar?
Actually state, uh, like Delhi
Delhi.
and Amritsar.
Oh, you went to Delhi. Okay. Great, great. And uh, are you waiting for the school bus?
Yeah, yeah.
Yes. So for how long that you are waiting for?
Uh, fifteen or uh, twenty minutes.
Uh, twenty minutes. And then uh, how far is your school from here?
It can be three hundred.
Okay. So how many? How big is your school? How many students there?
We have two wings, but after flood, uh, that wing was destroyed. That's why we are right now in one wing.
Oh, okay. Okay. Thank you so much for your interview, for your information. Thank you. Enjoy your day. Okay, see you.